ค่ะสวัสดีค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมการสวมถุงเท้านะคะ เด็กๆเคยคุณครูเคยฝึก เด็กๆมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะไม่ทราบว่าเด็กๆทำได้หรือเปล่านะคะ มาทดลองอีกทีหนึ่งนะคะการสวมถุงเท้าค่ะ ถุงเท้าเด็กๆจะเห็นว่าส่วนมันจะมีส่วน นิ้วเท้านะคะ แล้วก็ส่วนส้นเท้า เพราะฉะนั้นเวลาสวมส้นเท้าจะต้องอยู่ตรงส้นพอดี นะคะ ให้เราเอานิ้วโป้ง นะคะ ใส่ลงไปในถุงเท้า แล้วก็ย่นย่นมานะคะ ดูส่วนที่เป็นส้นก็ให้อยู่ ข้างหลังนะคะ ตรงกลางข้างหลัง แล้วเราก็สวม นะคะ ดึงให้ตึง นะคะ อ่าส้นก็จะอยู่พอดีเลยนะคะ อ่าอันนี้คือ วิธีสวมถุงเท้า อีกข้างหนึ่งนะคะเด็กๆก็ดูส้น ส้นเราจะอยู่ข้างหลัง และส่วนนี้เป็นนิ้ว พับตรงกลางพอดีเราเอานิ้วโป้ง ใส่ลงไปแล้วก็รูดรูด แล้วก็ให้รอยพับตรงนี้อยู่ตรงกลางนะคะ ให้นิ้วอยู่ส่วนนิ้วนะคะ แล้ว ดึงมานะคะให้ส้นอยู่ตรงส้นพอดี ก็จะ พอดีสวยงามนะคะ อันนี้คือวิธีการใส่ถุงเท้า นะคะเราถอดนะคะเราก็ใช้วิธีเดียวกันเอานิ้วใส่ลงไปแล้วก็รูด กะนะคะ อ่า เราก็จะได้ถุงเท้า ค่ะ จบวิธีการใส่ถุงเท้าค่ะเด็กๆฝึกเยอะๆนะคะจะได้ช่วยตัวเองได้นะคะ เป็นวิธีการพึ่งพาตนเอง ประการแรกที่เด็กๆควรฝึกหัดนะคะสวมถุงเท้าค่ะ